คำว่าการแย่งยึดนะคะเราจะได้ยินตั้งแต่เช้าชาวบ้านจะแทบไม่มีนะคะที่ใช้คำว่ารัฐทวงคืนผืนป่าจากเราแต่รัฐจะบอกว่ารัฐแย่งยึดนะคะที่ดินและป่าไม้จากพวกเรา สิ่งที่งานวิจัยนี้ค้นพบเนี่ยมีความน่าสนใจหลากหลายงานวิจัยของเราเนี่ยนะคะเราโฟกัสไปที่เรา เฉพาะเจาะจงไปที่50ครอบครัวซึ่ง4ท่านที่อยู่ข้างบนนี้นะคะก็คือกรณีที่เราศึกษาพื้นที่คำป่าหลายเนี่ยนะคะถูกทวงคืน 2,000 กว่าไร่จาก 360 กว่าครอบครัวแต่ว่า 50 ครอบครัวนี้เป็น 50 ครอบครัวที่ยืนหยัดที่จะต่อสู้เพื่อที่จะเอาที่ดินของตัวเองคืนมาทำไมเขามั่นอกมั่นใจว่าเขามีสิทธิ์ในที่ดินเดี๋ยวเราจะฟังนะคะงานวิจัยชิ้นนี้มันได้นำเสนอ
เท่าไหร่
โอ้นะคะนี่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะต่อจากที่แม่บุญยังเล่าก็คือว่านะคะกระบวนการต่อสู้เพื่อทวงสิทธิ์ในที่ดินทำกินของชาวบ้านเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2559 ตั้งแต่โดนทวงคืนผืนป่านะคะตอนนั้นเนี่ยที่กล่าวก็คือบรรยากาศทางการเมืองมันมืดมนมากไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเพราะว่าคนที่มาทำการแย่งชิงที่ดินแย่งยึดที่ดินเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดใช่ไหมคะมีทั้งทหารตำรวจป่าไม้ในส่วนราชการอำเภอจังหวัดไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครตอนนั้นไปพึ่งใครคะตอนแรกๆใครจะเล่าคะไปพึ่งใครคะ ตอนแรกเลย
เราไม่ได้พึ่งใครเราจับกลุ่มรวมกันเข้าไปประท้วงที่จังหวัด
อ๋อ
ลงถนน
ลงถนนเลยนะคะมีความมุ่งมั่นมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่มีช่วงเวลาเหลื่อมนิดหนึ่ง
มาเราเห็นแล้วว่าโฉนด ฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐ คำว่าโฉนดที่ดินมีความมั่นคงจริง อันนี้คิดว่าคงไม่ใช่แล้วค่ะ ความมั่นคงจริงๆจะน่าจะเกิดที่รัฐบาลมากกว่า การทวงคืนผืนป่าเพื่อประโยชน์แก่นายทุน อย่างที่บ้านเหมือนกันค่ะ การให้ประทานบัตร ลิขสิทธิ์ของเราซึ่งเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน หายไปแล้วค่ะ เพราะความมั่นคงจากการที่ว่าเราสามารถดำเนินชีวิตต่อส่งต่อให้ลูกหลาน แต่พอเหมือนเกิด ที่ดินตรงนั้นไม่ทำกินได้ ฉะนั้นโฉนดก็ไม่ใช่ความมั่นคงค่ะ รัฐมากกว่านะคะ ที่จะจัดสรรความมั่นคงของเรา ไม่ใช่ไปเอื้อแก่นายทุนขอบคุณค่ะ
ตอนเข้ามาบอกว่าเอาความสุขให้ประชาชน นี่ค่ะ
อันนี้ชุด
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> บอก
เข้ามาแล้วโกยเอาที่ดิน
การเมืองง่ายๆไปอยู่สุไหงโกลกพุ่นเด้
มูลของพ่อของแม่เราไปนี่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นั่นชุดเดิมเอาชุดใหม่อยากฝากอะไร
ค่ะ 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 เราฝากถึงขอบคุณทุกองค์กรที่มาช่วยค่ะ ทุกๆองค์กรที่มาช่วยนี่ไม่รู้องค์กรไหนแต่พวกเราไม่รู้เป็นประชาชนธรรมดานี่แต่ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ตัวนี้มันเป็นอำนาจรัฐที่เราเข้าไม่ถึง แล้วเราไม่รู้ข้อมูลของรัฐแล้วทีนี้รัฐ ก็มีแต่แจ้งบอกว่าปิดประกาศที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เทศบาลแค่นี้ ชาวบ้านคงไม่รู้หรอกครับว่าเขาปิดประกาศเรื่องอะไรบ้าง เพราะผู้ที่ดำเนินการทำเหมือง มันก็ต้องแยบยลคือทำให้เงียบที่สุด แล้วค่อยมาดังทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับ ทางชมรมอนุรักษ์ภูเต่าของเราก็ คัดค้านมาตลอดจนมี พี่ๆหน่วยงาน เข้ามาช่วยอีกแรงครับ เพราะฉะนั้นมุกดาหารและคำป่าหลาย ชมรมอนุรักษ์ภูเต่าเรา ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับที่คัดค้านเหมืองหินและกังหันลมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ